สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ เก้า เดือนธันวาคม อย่าเดินในส่วนของตัวห้องซิกแนลทองคำสกุลเงินนะครับเป็นห้องซิกของครูเปาเองนะครับท่านใดสนใจแอดไลน์ด้านล่างมาได้เลยและในส่วนของห้องซิกอาจารย์พี่หมีนะครับทุกท่านใครสนใจก็แอดไลน์ด้านล่างเหมือนกันนะครับเป็นห้องซิกที่มี win rate เกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับสามารถเก็บกำไรกันได้ในทุกๆวันเลยครับท่านใดสนใจในส่วนของตัวคอร์สเรียนปัจจัยพื้นฐานนะครับก็สามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี ด้านล่างมาได้เลยครับตัวนี้เป็นคอร์สตลอดชีพนะเรียนที่ไหนก็ได้ วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับทางด้านของ Things Market เตรียมจัดงานสัมมนาที่จังหวัดหาดใหญ่นะครับในหัวข้อที่กระผมไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนเลยคือกลยุทธ์การทำกำไรในตลาดทองคำ เอส แคป เป็นโบรกเกอร์ที่มีความน่าเชื่อถืออันดับที่หนึ่งในประเทศออสเตรเลีย
ประสบการณ์บางอย่าง คุณคือผู้กำหนด ให้อิสระกับทุกความรู้สึกที่เหนือกว่า
สวัสดีนักลงทุนครับสถานการณ์ในช่วงเช้าวันนี้นะครับโดยรวมแล้วตลาดยังตกอยู่ในสถานะแบบ risk on โดยมีในส่วนของตัวสกุลเงินปอนด์ยังคงปรับตัวแข็งค่าอยู่บริเวณที่หน้าของตารางนะครับแม้ว่าจะไม่ได้แข็งอะไรมากมายแต่ที่หลายๆคนก็จะต้องถามต่อว่าและสกุลเงินปอนด์แบบนี้มีข่าวดีหรือเปล่าครับคุณคำตอบก็คือมีข่าวดีล่าสุดเลยคือตอนนี้มีกำหนดการแล้วครับว่านายกบอริสจอนสันนะครับในวันที่ เก้า ซึ่งก็คือวันนี้เดี๋ยวจะบินตรงไปยังบรัสเซลส์เพื่อทำการเจรจากับทางคุณฟอนเดอร์ไลเอนนะครับเป็นการทานดินเนอร์กันจะไม่ได้เป็นการเจรจากันแบบทางการนะครับทุกท่านแต่ก็ถือว่ามีความคืบหน้าก่อนหน้านี้ตลาดมองว่า deadline การเจรจาวันสุดท้ายเนี่ยน่าจะจบวันที่ เก้า ธันวาคมซึ่งก็คือวันนี้แต่นายกบอริสจอนสันจะต้องไปทานดินเนอร์กันต่อเพราะฉะนั้น deadline เกี่ยวกับเรื่องของตัว Brexit น่าจะไม่ได้จบภายในวันนี้อาจจะมีการ prolong กันต่อไปครับทุกท่านก็เลยสร้างแรงหนุนให้กับในส่วนของตัวสกุลเงินปอนด์สกุลเงินยูโรยังอยู่บริเวณช่วงของหน้าตารางสะท้อนให้เห็นว่าดอลลาร์ยังไม่ค่อยมีพละกำลังมากมายเท่าไหร่ราคาทองคำมีการย่อตัวลงมาเพียงเล็กน้อยหลังจากที่มีการปรับตัวสูงขึ้นในช่วงของคืนที่ผ่านมารับแรงหนุนจากการที่ดอลลาร์ปรับตัวอ่อนค่านะครับเพราะได้รับแรงลบจากผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐครับมีการปรับตัวอ่อนค่าลงไป ทีนี้ถามก่อนว่าแล้วกรณีที่ดอลลาร์อ่อนค่าเนี่ยคุณแสดงว่าตลาดต้องมีข่าวดีใช่ไหมในส่วนของตัวตลาดมีความคาดหวังเกี่ยวกับในเรื่องของตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจครับก็เลยทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยปิดตัวเข้าสู่แดนบวกกันไปได้ทั้งกระดานเลยบางคนถามต่อว่ามันมีแนวโน้มเป็นยังไงบ้างครับในส่วนของตัวแนวโน้มเนี่ยนักลงทุนครับในเขาจะทำการโหวตกันนะครับทางด้านของตัวสภาสหรัฐเนี่ยจะมีการโหวตกันในช่วงของวันศุกร์ที่จะถึงนี้ครับถามว่าโหวตเพื่ออะไรครับเป็นการโหวตเพื่อโหวตเกี่ยวกับในเรื่องของตัว งบประมาณชั่วคราวครับเพื่อป้องกันการกลับไปชัตดาวน์ของทางรัฐบาลเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ครับทุกท่านตรงนี้เพราะว่าเขาต้องมีการโหวตแล้วก็ให้ผ่านอยู่แล้วล่ะไม่งั้นเนี่ยรัฐบาลจะถูกชัตดาวน์นะครับซึ่งเดี๋ยวจะเป็นปัญหาอีกและในเรื่องของตัวมาตรการกระตุ้นครับล่าสุดแล้วนะครับผมได้อ่านดูในแผ่นแถลงการของกระทรวงการคลังสหรัฐนะครับทางด้านของตัวนายสตีเวน มนูชินนะครับนักลงทุนเขาบอกว่าผมได้มีการพูดคุยกับคุณเพโลซี่และก่อนหน้านี้ตลาดขานรับกันไว้ว่า ตัววงเงินมาตรการกระตุ้นตัวใหม่นี้มันน่าจะอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดศูนย์แปด ล้านดอลลาร์นะครับผมแต่ทีนี้ถามก่อนขออภัยเป็นพันล้านดอลลาร์ครับแต่ทีนี้แล้วนายสตีเวน มนูชินมีการเสนอไปใหม่ให้ตัวเลขเป็น เก้าหนึ่งหก จากของเดิมใน เก้าศูนย์แปด เพราะฉะนั้นมันก็จะเพิ่มมานิดหนึ่งครับการที่เพิ่มมานิดหนึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่าตลาดขานรับในทิศทางที่ดีครับทุกท่านในส่วนของตัวราคาน้ำมันนะครับมีการปรับตัวติดลบไปเล็กน้อยนะครับกังวลเกี่ยวกับหลายรัฐกลับมาล็อกดาวน์แล้วก็ในส่วนของตัว น้ำมันดิบคงคลังของภาคเอกชนเนี่ยนะครับสะท้อนให้เห็นออกมาว่ามีการปรับตัวสูงขึ้นเหมือนกันก็ส่งผลลบให้กับในส่วนของตัวราคาน้ำมันดังกล่าวครับแต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายและนี่ก็คือการสรุปข่าวสารในช่วงเช้าทั้งหมดครับทุกท่านสวัสดีครับ